ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานร่วมกับนายวิมลมงคลเจริญ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด จัดประชุมชี้แจงโครงการพัฒนาทักษะการประกอบอาชีพ และฝึกทักษะชีวิตของเด็กและเยาวชน สำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานเบื้องหลัง ด้าน entertainment แสงสีเสียง ของการแสดงต่างๆ บนเวทีชั้นนำระดับประเทศและระดับโลก โดยการประชุมในครั้งนี้มีดร.รัชชานนท์ทองอลาม และนายพุทธชาติเชื้อไทย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมได้เชิญบริษัทผู้เชี่ยวชาญ ด้าน entertainment แสงสีเสียง บนเวทีชั้นนำ อาทิเช่น บริษัทไลท์ซอสจำกัด ภายใต้การบริหารงาน โดยนายทันทพัฒน์ชมพูผล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท นายณโรจน์อภิมุขขวรสกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท Keep in Touch Project จำกัด นายภาคภูมิเจริญรัตน์ หัวหน้าฝ่ายเทคนิคแผนกภาพ และนายประสบพรสอนกระสิน หัวหน้าฝ่ายเทคนิคแผนกสีเสียง บริษัทมีเดียวิชั่นจำกัด โดยทั้งหมดได้ร่วมเป็นวิทยากรการบรรยายสรุปรายละเอียดองค์ความรู้ในเบื้องต้นเกี่ยวกับระบบการจัดการแสงสีเสียง เบื้องหลังของการจัดแสดงโชว์งานด้านบันเทิงต่างๆ ภายใต้ชื่อโครงการเติมไฟแต่งฝันอาชีพเบื้องหลัง สู่อาชีพทางเลือก โดยมีคณะผู้บริหารครูจากสถานการศึกษาระดับอาชีวะภายในจังหวัดสมุทรปราการอาทิเช่น วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกสมุทรปราการ วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการหรือชอเทค และวิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ทั้งนี้โครงการเติมไฟแต่งฝันอาชีพเบื้องหลังสู่อาชีพทางเลือก ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ริเริ่มขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนที่มีความฝันในการเข้าอบรมประสบการณ์วิชาชีพคนเบื้องหลังวงการบันเทิง กับสุดยอดมืออาชีพคนเบื้องหลัง การทำคอนเสิร์ตชั้นนำของเมืองไทย ทั้งระบบแสงสีเสียง ภาพและเอฟเฟกต์โดยมีนักเรียนและเยาวชนเข้าฝึกอบรมเพียง 30 คน ระหว่างวันที่ 18 เมษายน จนถึง 17 พฤษภาคม 2566 ซึ่งทางสถานการศึกษาต่างๆข้างต้น ก็จะเป็นผู้คัดเลือกนักเรียนในสังกัดของตนเอง เพื่อส่งรายชื่อลงสมัครเข้าฝึกอบรมในครั้งนี้
เป็นหนึ่งของโครงการนะคะที่ต้องบอกว่าเราเป็นอาชีพเบื้องหลังนะคะอาชีพเบื้องหลังจากประสบการณ์เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่า ที่เป็นศิลปินมาก่อนเนี่ยต้องบอกว่า Sound Engineer ก็ตามหรือคนกำกับแสง หรือคนกำกับดนตรีหรือคนสร้างฉากเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญของในสายงานอาชีพของนักแสดงหรือว่าละครหรือก็ตามใน entertainment นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพเบื้องหลังอันนี้จะเป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่จะให้ น้องๆนักเรียนนะคะอาชีวะนะคะที่ไม่ว่าเขาจะเรียนในเรื่องของไฟฟ้าจักรกลหรือว่าโยธาต่างๆเนี่ยเขาได้มีทางเลือกอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งในอาชีพในที่บอกเป็นอาชีพทางเลือกเนี่ยนะคะยังมีความต้องการในตลาดนี้มากมายทีเดียวนะคะยังขาดแคลนอยู่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มามองเห็นว่าในแนวทางของเราที่เราเคยเป็นศิลปินมาก่อนเนี่ยเรามีความรู้สึกตรงนี้น่าจะเป็นการที่เป็นสิ่งที่เป็นทางเลือกกับน้องๆเด็กๆนะคะเยาวชนในสมุทรปราการได้นะจึงเกิดโครงการนี้นะคะเติมไฟแต่งฝันนะอาชีพเบื้องหลังสู่อาชีพทางเลือก ซึ่งจริงๆแล้วจะเป็นช่วงเวลาที่น้องๆจะต้องใช้เวลาไปหาประสบการณ์จริงๆ ลงพื้นที่งานจริงๆนะคะหมายถึงว่า บริษัทต่างๆที่เราดึงเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยนะคะ ก็คือบริษัท Light Source และ Media Vision